บทที่สิบเอ็ดบทสดมังคารสุตตังสุตตังอเอเสวนาสภารานางปันธิตานันจเสวนาปูชาจะปูสเนียนางเอตํมมังคารุตตังปฏิโปรปเทสวะปฏิโปรโรปเทสาวโาโสจ่ปุเพสะกตาปุญญาตาอัต,ตาสัมมาปณิทิจ่เอตํมังค์มุตตังพาหุสัจจจ่าสิปัญจาวินยัยยะจสุขิสิตโตสุภาสิตา เจยาวาจาอตัมังขมุตตังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทาระสะสังขโหอานาโกราจักกัมมันตาเอตมังขมุตตังทานันจะธรรมะจริยาจายาตะกตานันจะสังขโหอานาวัชานิกมานิเอตมังขมุตตมังอารติวิธิปามัชปานาจะสัญญโมเออปะมาโทจธรรมเมสุ เอตัมังขมุตตะมังคารวจนิวาโตจ่าส ja ันจุตีจากัตัญญุตากาเรนะธรรมะสวรรค์เอตัมังขมุตตะมังคันธิจ่โสวจ่าสตาสมานันจ่าทัศนังการเณธรรมะสากัจ่าเอตัมังขมุตตะมังตาโปจ่พระมาสัริยันจ่อริยะสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจ่เอตัมังขมุตตะมังพุทธสา โลกะธรรมีหิจิตตังยัสสนากรรมปฏิอสังโสวิรชงเขมังเตธมังขมุตตมังเอเตทิสานิกัตตวาสัมพัทธมาปาราชิตาสพันธสุทังขัสสติสันเตสังมังคารังขมุตตมันติมังคารุตตมันติสิบสองบทสวดรัตนปาริศยังกินจิวิตตังอิทังวาหุร สุวายังรัตนังปณิตังนาโนสังอิอทธิตถาคตยน,นะอิธรรมปิพุเตรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขายังวิราคังอามาตังปณิตังยาทัาชาคาสักยามุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสามาจิกิจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยำพุทธาเศถฐุปริวะนะยิงสุจริงสมาธินานาตาริกัญยามาหูสมาธินาเตนะสมโมละวิชติอีทมปีทำเมตตรนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยบุคราอัฏฐสติงเยบุคราอัฏฐสตังปัสสทถาสัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทากินเอยาสุขตัสสาสาวกาเอเตสุชินานิมหมหาภารานิอิทิอิธรรมปีสังเเครตังปะริดังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทัพเหนะนิกะมันนิกามิโนโคตมัสาสานังหิเตปติปตาอมตังวิเคยหารัฐามุนาโมธานิภูติง พูชามานาอิทมปีสังเกตตังปณิตังเอเดนะสัจเจนะสุวธีโหตุคีนางปุรานังนาวังนาตถิสัมภวังวิรัตติสิต,ตายาติเกภาวัสมินเตคีนาพีชาอาวิรูหิฉันทานิพันติทีรายัทายำปะทีโปอิทมปิสังเกตุตังปณิตังเอเดนะสัจเจนะสุวธีโหตุ สิบสทสวดธรรมบทสหสวัสอัตตาหาเวชีตังเสโยยาจายังอิตราประชาอัตตะทัทันทัสสะโปสัสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวัะโวนะคันทัพโณะมาโรสหพรม,มุนาชีตังอปะชีตังกะยิราตาทารูปัสะชันตุโน 4บทสวดเกสาปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะภาคาวตาชานาตาปัส,สตาอาราหาตาสัมมาสัมพุทธเจนะเอทาตุมตุมเหมาอนุสอิอนุสาวเวนะมาปารัมมะประรายามาอิติอิรายามาปฏิกะสัมปทานีนะมาตาก,กะ เหตุมานายะคาเหนะมาอากาปาราริวิตักเกนามาทิจฐินิชานักันติยามาพักพัพารูประยาตาพักพรูประตายามาสาสัมโนสัมโนโนพระ,ะ,ะรุยะถาตุมเหต,ตุมีเตัตตานาวาเชเนย ยาธาอิเมธรรม,มังอากุสราอิเมธรรม,มังสาววชชาอิเมธรรมาวินญูขาราหิตาอิเมธรรมาสมันตาสมาชินนาอะหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัตถะตุมเหอัตถะตุมเมเหปะชะเอเยอยยะอาชะ เฮยะเฮยะเฮยาทะยาธาตุมเฮอัตตะอัตะนาวะเชนเนยยาธาอิเมธรรมากุสลาอิเมธรรมานาวะชาอิเมธรรมาวินโยปสันธาอิเมธรรมาสมันตาสมาจินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอาธาตุมตุเมเฮอุปะสัม ปัชวิหะเรยะทาปิทาติสิบห้าบทสวดอุปเนยะโสตอุปนิย,นยติชีวิตมามะปะมังยุขชาโรปณีตาสาัสสะนินาสันติตานาเอตังพยังมรารณนเปคามาโนปุญญานิกะยิราทะสุขาวะหานิ ปุปนิยาติชีวิตตมักปะมายังเชรุปนิตสนัสสะนาสันติตานาเอตังพยังมรณีมรารณีเปขามโนโรกานิสังปะเชเหสันติเปโโยธาการีโยธากาเยนะสังยโมวาชายะอุทะเจตสาะตังตัสสะเปตัสสะสุขายาโหติยังชีวามาโน ปะกะโรติปุญญงธรรมโมหะเวรคติธรรมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวาหาตเอสาณิสังนิเอสาณิสังโสธรรมเมสุจินเนนาทุกข,ขติงคันชิธรรมะจารีสัพเพสังขาราอนิจาติยาถาปัญญายาปัสติอัตานิม นิพินทติทุเกเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพสังคาราทุกข,ขาติยาธาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพพินทติสุเกเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนันตาติยาธาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุเกเอสามะโควิสุทธิยา สิบหสวดอปันนะกะชาดกอปันนะกัฐานะเมีเกทุติยังอาภูตติกาเอตะทัญญายะะมีทาวีตังคันเหยะอปันนะกังภาหุงเวสารนังยันติบัพพาเตนะบัปปันพาตานีวานานี้จก อารามรุขะเจตยานิมูนิสาพยาตันติทิตาเนตังโขงสารนังเขมังเนตังสารามุตมังเนตังสารนามาคัมละสัพพะพุทธาสัพพะทุกขาปโมจติโยจะพุทธชังโยจะพุทธันจะธรรมะจะสังฆังจะสารนังคาโตสัตตาลิอาริยสัจจานิสัมมัตปัญญายาปัสสติทุกขังสั ทุกขะสมุตปาทางทุกขะสมุตปาทางทุกขะสะจะอจิการังอริยัญจะอัทางขิกังทุกโขปะสมะคามีนางเอตังโขสานังเขมังเอตังสารามุตตะมังเอตังสารณะมาคัมมสัพพทุกขาปโมจตสิบเจ็ดบทสวดพัทเต กะรัตตะขาถาอติตังนานาวะคาเมยยะนาปฏิกังขาอาณาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาติตัมปะอีนันตังอปันตันจักอาณาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาที่ยังไม่ไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันปัจจุปะปันันจะโยธรรมังตักทะตักทะวิปัสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทัตท,ทามานุภะรหหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงันไม่ก่อนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปโปร่งเถิดอเชวะกิจจะมาตักปัง โกชัญญามาระนังสุเวพึงทำความเพียรในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ว่าความตายในวันพุ่งนาหิโนสังครันเตนะมาหาเสเนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้นกับมัจ,จุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมาทันทิตัง ตังเวพาเทกะรัตโตติสันโตอาจิคะเตมุนิติพามุนีผู้สมงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เขียดคา้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล18บทสวดพินนะคะปัญจเวคานาปะคานาปะทะ สราธรรมโมมหิสรังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาสรุพผลความแก่ไปไม่ได้พระยาธิธรรมโมมหิพระยาธิอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาสรุพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาสรุพผลความตายไปไม่ได้สัพเพหิ <t as> <t as> เมปิเยหิมานาเปหินานาภาววินาภาวเราจะเราเว็นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพระพาจากของรักของเจริญใส่ทั้งหลายทั้งปวงกัมมะสะโมกัมมะสะปูมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันทุกัมมะปฏิสราณาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมมังกระริสามิการระยานังวาปาปะกังวาตาสะทายาทายาธาภาวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นเสด็จไปเอวังเอ เอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวกะคิดตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกๆวันเทิดสิ <19. S 1> บก้าบทสวดเทวตาคุณยะโพชนะคาถาทุกขปัตตาสนิทุขาพยาปัตตาสนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิ ปานิโนเอตะตาวตาจะอัมเหหิสัมพันตังปุญญาสัมปทธังสัพเพเทว,วานโมทันตุสัพพะสัมปติสิจยาทานังทัทันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาโหตุคันจันตุเทวตาขตาสัพเพปุทธา พารัปัตตาปเจ,จกานันจะยังพรังอารหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสสะพสุบทที่ยี่สิบบทสวดเทว,วตาปันตินะปันติธานะคาถายาเทว,วตาสันติวิหาระวาสินีทูเปคเาเรโพธิคาเรตะหิงตะหิงตาธรรมะธานีนะ พาวันตุปูชิตาโสตทิงกิโจตตทิงกะโรเทกะโรเตทะวิหะระมันทเรเทราสะมมัชานาวกาจสพิทขโวสาราสาสารสารมิกาธานาปฏีอุปอปาสากาคามาจะเทสานิคามาจะอิสรา สป,ปานะโพตาสุขิตาพวันตุเตชราปุชาเยปิจากอันทะสัมภาวาสังสัตถะชาตาอัตโวปะอัาโวปะปาติกาเนานิกังธรรมวรังปะติจเตสะเพปิทุกขสักโรตุสังขยังทาตุสิรังสะทังสตังธรรมโมธรรมมัทธรา จะปุคาราสังโฆโหตุสมโคว,วะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหรักันตุสัทธัมโมสัเพเปปิธรรม,มจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอาริอาลิยปะเวทิตาเวทิเตหมดที่21 บทสวดสภาพปันธิตานะคาถาพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่พันธมายังปันธิตานะคาถาโยพนามเสปุญญาสัสิทานิกะสตสะขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณยานันยาณิกาตานิเมจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พราพเจ้าได้ทำในบัดนี้เตตัจะ คาคินโตโหตุสันตานันตาปะมานกกาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่กระพะเช้าได้ทำแล้วเยปิตาคุณวันตาจากคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมายหังมาตาปิตาทโยมีมารดารับิดาของกระพะเช้าเป็นต้นทิฏฐาเมจา ปยาทิทาวาที่ขาป้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นอัญญามาชัชตะเวริโนและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาดินทันติโรกัสมิงและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเตภุมมาสัตูโยนิกาเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิสีปัญเจกะจะ ตุโวการามีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่สังสรัรตาภาวะภาเวท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ยาตังยายาตังเยปฏิตานำเมสัตว์เหล่าไรทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเยจิมัง นาปชานันติก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบนของข้าพเจ้านี้เตวาเตสังนิเวทยยงขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมมยาทินานณะนะปุญญานังเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายอนุโมทนาเหตุนาที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตาสัทธาหนตุขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวนอะเวราสุขชีวิตโตชีวินนอยู่เป็นสุขเสมอเทินเขมามปัทจะปับโอตุและจงถึงแก่แะจงถึงทางอันกเกษมเทิน เตสาสาชีชะตังสุภาขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสาธยายบสทสดมนประสูตรพระประิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า,าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าในเกรสราเสริญการได้รบับครอบครัวเจริญการครอบครัว,รวรรรเพิ่มเกษกรครอบครัวส,สมพระเดิมคร,าารอบครัวสาลิกิตครอบครัวสิทธิสาลิกิตขอให้ข้าพเจ้า,าจงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอถวอยที่เทวราทั้งหลายโปรโดอนโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วปรดอนุโมอพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกลิ่นภัยรีพินาศโดยมูลเรทีสมเด็จพระยาในสังวรวัดบรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพ แห่งพระปะริ์และคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประาการเทอดสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเ,เกิดจากการสวดมนต์และเจริญจิตภาวนาะขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสาังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาะทุกท่านขอจงปลอดขอจงปลอด ปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทรา,าสารสมบัติเรืนสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนาธรรมกรรม,มาฐานเกิดปัญญาย,ายา่างและเจริญด้วยจตุรพิตรพรชัยทั้งสคืออายุวณสุขะพระเทินขออนโมทนาบุญกับข้าพุทธยสายธีทุกท่าน